นะคะพี่ใหญ่เราคือคุณสุนทรีเนี่ยค่ะ จะให้เป็นประธานใหญ่ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปแล้วค่ะ
อ่า อ่าปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
เพราะว่า เขาเป็นนักบุญที่แท้จริงเลยค่ะแล้วคิดว่าต่อไปนี้ชาวบ้านที่นี่คงจะได้ คนที่สนับสนุนอีกคนหนึ่งซึ่งมีพลังกำลังมากมายกว่า
อ่า
ดิฉันนะคะ
ครับนับเป็นการโชคดีของชาวตาคีนะครับ ท่านต่อไปมีครับท่านต่อไปมีครับเชิญอีกท่านหนึ่งมีไหมฮะ
ก็โชคดีค่ะ
ครับ ครับเฮียครับเชิญครับ
ผมวันนี้รู้สึกดีใจและภูมิใจที่มาร่วมทำบุญกับพี่สุนทรีแล้วก็พี่รัตนาซึ่ง ท่านทั้งสองนะฮะเป็นบุคคลที่น่านับถือ แล้วก็ดีใจนะฮะที่ พี่ๆน้องๆชาวตาคีนะฮะ ให้ความต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับผมก็สัญญาว่าทุกปีทุกปีนะฮะผมจะ มาร่วมงานนะฮะ เหมือนกับว่าผมตอนนี้เหมือนกับเป็นชาวตาคีไปด้วยแล้วนะ
อ่า
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับโมทนาบุญด้วยทุกท่านนะครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับ
ครับขอบคุณครับ
เฮียวิเชียร
วิเชียร
จึงวิโรจน์
ผมพูดชื่อผม
ไม่มีแถว
ก็หวังว่า เขาจะสุขภาพดีไวๆ ไม่รู้จะทำ
ครับทุกคนเดี๋ยวนะโทษนะโทษนะ ครับมือถือนะ ครับสามอ๋อมันวายได้3 2 1ครับ ยิ้มครับยิ้มเอากล้องใหญ่นะกล้องลงเจ